จังหวัดเชียงใหม่ประกอบพิธีสวดพระอภิธรรม อุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดบุพาราม จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดเชียงใหม่ประกอบพิธีสวดพระอภิธรรม อุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดบุพาราม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ และวัดต่างๆทั่วจังหวัดโดยมี นายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนราชการตลอดจนพสกนิกรชาวจังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมพิธี นอกจากนั้นยังได้นั่งสงบนิ่ง แสดงความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาที ทั้งนี้จังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญชวนประชาชนร่วมบำเพ็ญกุศลด้วยการสวดมนต์ เจริญจิตตภาวนา รักษาศีล ฟังธรรมและปฏิบัติธรรมณวัดใกล้บ้าน เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง แสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน